สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีในทุกเช้าแบบนี้กับทุกท่านได้รับฟังกันกับช่วงของ Blues Today ครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานครับ ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ข่าวที่น่าสนใจก็ถือว่ามีหลายเรื่องเลยครับ ไปที่เรื่องแรกครับ ทางแกรมพอตเตอร์เนี่ยพูดถึงความพร้อมของทีมก่อนเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลครับ โดยรูเบน ลอฟตัสชีกเนี่ยอยู่บนม้านั่งสำรองในเกมที่แล้ว และใกล้ที่จะพร้อมลงเล่นได้นะครับ ในขณะที่ริสเจมส์แล้วก็เบนชิเวล แม้จะลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม แต่ยังไม่ทันที่จะลงเล่นในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับ ขณะเดียวกันครับแกรมพอตเตอร์พูดถึงมิไฮโลมูดริกครับ บอกว่าเขาไม่ได้ลงเล่นมากนักในช่วงหลังนะครับ แต่ฝึกซ้อมได้ดี มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมูดริกนี่มีโอกาสลุ้นลงสนามในเกมกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ นอกจากนี้ครับพอตเตอร์พูดถึงการที่นักเตะทยอยหายเจ็บกลับมาพร้อมกับการย้ายมาร่วมทีมของนักเตะรายใหม่ๆนั้นเนี่ยสร้างบรรยากาศตื่นเต้นภายในสนามซ้อมที่คอปแฮมนะครับ นอกจากนี้ครับพอตเตอร์ยังพูดถึงฟอร์มของมาร์คคูคูเรยาครับเขาบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นความท้าทายของเขาครับ เหมือนเขาจะเจอปัญหาเรื่องครอบครัว ซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขามากๆนะครับ ก็หลายคนสงสัยนะว่ามาร์คคูคูเรยาหายไปไหนนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับ ก็เลยเป็นลุยส์ฮอลลงเล่นไปก่อนนะครับ ขณะที่ Daily Mail ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยถูกมองว่าการใช้การเซ็นสัญญาระยะยาวเพื่อโกงกติกา Financial Fair Play ตามกฎของฟีฟ่านั้นเนี่ยอนุญาตให้มอบสัญญาให้นักเตะได้สูงสุดไม่เกิน 5 ปีครับ แต่เชลซีกลับเซ็นสัญญานักเตะยาวกว่านั้นมากๆ เชลซีเลี่ยงบาลีโดยการใช้เงื่อนไขขยายสัญญาลงไปแทนครับ ซึ่งคู่แข่งหลายทีมใน Premier League เชื่อว่าเป็นการจงใจเลี่ยงกฎ Financial Fair Play นะครับ ซึ่งก็เห็นชัดเจนนะครับ อย่างล่าสุดที่เซ็น madueke หรือเซ็นมูดริกเนี่ย 8 ปี 7 ปีเนี่ยแน่นอนครับ เพื่อป้องกันการโดนเรื่องของ Financial Fair Play นะครับ ขณะที่แมตต์ลอบอกว่าสิ่งที่เชลซีทำอยู่ตอนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆนะครับ เขาบอกว่าพวกเขาคือทีมที่เสี่ยงแบบนี้มา 20 ปีได้แล้ว และตอนนี้อำนาจของนักเตะกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดเสียทีในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ก็แมตต์ลอบอกว่าน่าจะชินได้แล้วครับ กับเรื่อง Financial Fair Play นะฮะ เพราะเชลซีนี่เสี่ยงมาโดยตลอดนะครับ ฝั่งของดิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าเจ้าของเชลซีนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนกับกลุ่มของลิเวอร์พูลครับและยังชื่นชมวิธีการทำงานของลิเวอร์พูลด้วยอย่างไรก็ตามครับการเซ็นสัญญากับมูดริกและนักเตะอื่นๆอีกหลายรายเนี่ยแสดงให้เห็นว่าวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันครับท่ามกลางวิกฤตคล้ายกันที่ทั้งสองทีมกำลังเผชิญนะครับคืออาจจะสนิทกันแต่วิธีการทำทีมคนละแบบนะฮะอย่างที่เราทราบลิเวอร์พูลใน6ปีเนี่ยใช้430ล้านปอนด์ส่วนเชลซีแค่6เดือนครับใช้420กว่าล้านนะครับก็สนิทกันไม่ได้แปลว่าจะต้องบริหารงานคล้ายกันนะครับขณะเดียวกันครับ The Athletic ครับรายงานว่าเลวายโควิลเนี่ยอาจจะต้องพักแข้งประมาณ 4-6 สัปดาห์ครับหลังจากได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมล่าสุดนะครับก็จะลงช่วยไบรตันไม่ได้ประมาณ1เดือนหรือเดือนกว่าๆนะครับขณะที่ข่าวซื้อขายย้ายทีมครับเมื่อวานมีการยืนยันอย่างเป็นทางการเป็น Official แล้วนะครับเชลซีแถลงเปิดตัวโนนี่มาดูเอเก้ครับซึ่งย้ายมาร่วมทีมจาก PSV เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญา7ปีครึ่งพร้อมออปชั่นในการขยายสัญญานะครับก็เห็นว่าค่าตัวนี้น่าจะประมาณ30ล้านปอนด์นะครับโดยที่มาดูเอเก้ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าผมดีใจมากๆครับที่ได้เซ็นสัญญากับหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกอย่างเชลซีครับการกลับมายังประเทศอังกฤษและเล่นใน Premier League นั้นเนี่ยเป็นความฝันของผมและครอบครัวผมแทบจะรอที่จะลงเล่นไม่ไหวแล้วผมตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับวิสัยทัศน์ของเจ้าของทีมรวมถึงการได้อยู่กับสโมสรระดับนี้และคว้าแชมป์ในระดับสูงสุดนะครับ ส่วนฝั่งของท็อดโบลี่เนี่ยก็พูดถึงการคว้าตัวโนนี่มาดูเอเก้ครับบอกว่าพวกเรายินดีมากที่ได้มาดูเอเก้มาอยู่ในสโมสรครับเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเขาได้พิสูจน์ตัวเองกับ PSV แล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาเล่นในลีกที่แข็งแกร่งของยุโรปเราตื่นเต้นมากๆครับที่เขาเลือกมาอยู่กับเชลซีและเป็นก้าวต่อไปในอาชีพการค้าแข้งและพวกเรามั่นใจว่าเขาจะเป็นส่วนสำคัญของทีมนะครับก็หวังว่านะฮะมาดูเอเก้นี่จะสลับสับเปลี่ยนเล่นแทนพูลิซิชบ้างซีเย็กบ้างนะครับเรามีทางเลือกในแนวรุกมากขึ้นนะครับขณะที่เดอะการ์เดียนโดยจาคอบซินเบิร์กครับรายงานว่าเชลซียกระดับการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเมสันเมาส์ครับหลังจากมีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่ลิเวอร์พูลจะคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าการเจรจาล่มเนี่ยมีโอกาสครับที่ลิเวอร์พูลจะกระโดดหาทางเมสันเมาส์แน่ๆนะครับขณะที่เลอกิฟส์ครับรายงานว่าเชลซีกำลังสนใจมาโลกุสโตครับแบ็คขวาดาวรุ่งวัย 19 ปีของโอลิมปิกลียงแต่เชื่อว่าลียงเนี่ยต้องการเก็บนักเตะเอาไว้อย่างน้อยจนจบฤดูกาลนี้นะครับก็นักเตะรายนี้เนี่ยเคยมีข่าวกับเชลซีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็เงียบไปล่าสุดนี้มีข่าวอีกแล้วนะครับขณะที่ Sky Sport ครับโดยฟลอเรียนเพชเทนเบิร์กครับรายงานว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยไม่น่ารับงานคุมทีมที่สเปอร์ตามที่คาดกันก่อนหน้านี้ครับเนื่องจากเขามองไปที่การคุมทีมบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดมากกว่านะครับก็ถือว่าแฟนเชลซีโล่งอกนะครับที่นักเตะก็ ที่ฝั่งของกุนซือไม่ได้ไปคุมสเปอร์นะครับขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์ของเจนคล็อปครับตอบคำถามประเด็นที่เชลซีเนี่ยเสริมทัพนะ เขาบอกว่ามันน่าสนใจมากๆครับผมไม่สามารถอธิบายได้คือถ้าตัวเลขพวกนั้นเป็นเรื่องจริงมันก็น่าประทับใจมากๆเชลซีมีวิธีการจัดการกับปัญหาที่แตกต่างกับลิเวอร์พูลครับผมมองไม่เห็นเลยว่าการลงทุนจะหยุดลงในอนาคตนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลเองก็ต้องทำเช่นเดียวกันครับแต่ผมจะไม่พูดถึงมันในตอนนี้ผมเชื่อมั่น 100% นะฮะในการฝึกสอนการพัฒนานักเตะและการสร้างทีมแต่ในขณะเดียวกันครับโลกภายนอกก็มีผู้จัดการทีมคนอื่นที่เก่งมากๆพวกเขาก็มีความเชื่อในเรื่องเหล่านี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าพวกเขาเริ่มใช้จ่ายอย่างเหมาะสมในขณะที่คุณไม่สามารถใช้จ่ายได้คุณจะเจอกับปัญหาครับแต่ผมไม่คิดว่าเชลซีจะทำอย่างนั้นได้ต่อเนื่อง10ปีเพราะทุกทีมมีขึ้นมีลงนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์จากทางเจนคล็อปนะครับแอบเหมือนด่าบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลนะฮะที่ไม่ยอมเสริมทัพสักทีนะครับซึ่งก็จริงๆฮะน่าสงสารเจนคล็อปครับเป็นกุนซือฝีมือดีครับที่ ตัวผู้เล่นแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะได้กักโปมานี่ก็ต้องแบบเรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับอย่าลืมนะฮะเชลซีวันนี้มี match day ครับไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ 19:30 น.นะฮะส่วนใครอยากจะร่วมสนุกในการไป meeting กิจกรรมกันนะฮะไปเจอกันได้ที่ร้านฟูมูลครับที่ลาดพร้าววังหินนะครับแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนนะครับการลงทะเบียนก็เดี๋ยวผมพยายามจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน YouTube นี่แหละหรือไม่ก็เข้าไปที่ Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทก็ได้ครับจะมีลิงก์ที่ต้องลงทะเบียนนะครับที่จะลุ้นรับของรางวัลนะฮะจะไปหน้างานเลยไม่ได้นะครับต้องมีการลงทะเบียนก็แค่ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรศัพท์อีเมลแค่นั้นเองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในงานวันนี้ครับถ้าเกิดมีใคร ร่วมสนุกนะฮะไปเจอกันอย่าลืมเข้ามาทักทายได้เลยยินดีไม่มีปัญหานะฮะแต่อย่ามาล้วงกระเป๋าก็พอนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ